การใช้โปรแกรม Smartbiz 366 Case Study ชุดที่ 1 ทำใบเสนอราคาให้ลูกค้า วันที่ 2 พฤษภาคม จัดทำใบเสนอราคาสินค้าให้บริษัท สหลอสันจำกัด โดยเสนอราคาเครื่องปรับอากาศขนาด 15,000 BTU จำนวน 5 เครื่อง ราคาเครื่องละ 21,000 บาท ให้เราเข้าโปรแกรมมานะครับ ไปที่ Order to Cash จากนั้นเลือกเมนูทำใบเสนอราคาให้ลูกค้าครับ เมื่อเข้ามาแล้วให้กดเพิ่มเอกสารครับ แล้วให้เราใส่รายละเอียดของเอกสารเริ่มจากวันที่ เป็นวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ จากนั้นไปเลือกที่รายชื่อลูกค้า จากโจทย์เป็นบริษัทสหลอสันจำกัด ถ้าต้องการแวตแยกนอกให้เปลี่ยนจาก N เป็น Y นะครับ จากนั้นมาที่รายการสินค้า เลือกรายการสินค้า จากนั้นแก้ไขจำนวน โปรแกรมจะคำนวณราคาให้พร้อมทั้งแวต เมื่อตรวจสอบแล้วกดบันทึกได้เลยครับ จากนั้นจะเห็นว่ามีรายการเอกสารปรากฏขึ้น กดปุ่มลูกศรเพื่อ